มาเที่ยง สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะ
เออเอาบ่ไปก็นั่ง
สาวโบไลเพิ่นได้รับข่าวดีเนาะแต่ว่าเพิ่นให้เอื้อยเพิ่นมาแทนเนาะ เงาะ11โล แล้วก็งบ โลหนึ่งบ่ฮะ ซองบ่ใหญ่ โลหนึ่ง หลายโลอันนั้น แล้วก็มาเบิ่ง
มาพอ
ได้ยังแน่เลยเนี่ย <laughs> เพิ่นให้เอื้อยเพิ่นมาแทนสาวโบไลเพิ่นยากลูกน้อยเนาะ
พี่น้อง
ยากลูกน้อยก็เลยให้เอื้อยมาแทน
ยากเนาะน้อยกับบ่น้อยเลย
นมเนมอิหยังหั่นเด้
คนดื้อ
ฮะ กินบ่ได้เด้อลูกกินโตบ่เย็นผู้ก็อยากกินน่ะกินนมแปะ ลุงฮีบ
ปาไป
มาเงาะกับ FC สาวบ่ไลเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อของให้ในห้างเนาะ
ลุงฮิ
อันนี้มีแต่ของไทย
กินบ่
มาม่านะแม่น
ลุงฮิ
เอาไปล้างโลดไข่เด้บ่เอาบ่
ต้องจะเอามือสิบ่แตกบ่เนาะ
ลุงหมดอะไรลูก
ใส่ถุงยางหิวเอาเฮ้ย
เดี๋ยวนี้
บ่
ปลากระป๋องเด้
บอกกันนะเอาไข่ก้าวสิบ่แตกเอาไข่แตก
ไปเอาไปล้างโลดมาม่านะ มาโลดใด
เนี่ยจะไรเนาะ
ห่วย จากไรเนาะ
อันนี้เขาบ่กินบ่ฮู้นะ
บ่สนโลดใครบอกเขาอยากลูก <laughs> เออ
แบบเจ้าของมักหรือบ่
เออ
ผู้เจ้าของบ่
อยากเอาผสมก็ได้
เด็กน้อย เด็กน้อยเขากินรสหยังซะ
เขากินแต่ของเวีย
อ้าว บ่มีเด้อเฮ้ย ของไทยนี่มันแฮ่งแซ่บ
โด
ของไทยแซ่บบ่
มันรสส้มรสหยังให้เนาะหมูซอกหมูสับ บ่ทางนั้นก็มีนะมีน้ำใสนะกันอยากได้ทางนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแกะเลยจะเห็นอยู่
แก้ให้ยังแท้ นี่มันในมือเหี่ยว
ผู้ตัวแก่แล้วนะ
แก้ให้ยังนี่
ซองสีส้มอันนี้นั่น
แนวซักผ้า
นี่นะนะมอนแก่นะ
โดย
ใช้ตัวแกะเลย
เฮ้พี่มาเบิ่ง ปู้ลูกค้าหากับพี่เจ้าเอ้ย
ยังลูกนี่มันคือ
ปลาแดกเด้
เคยกินหมี่
นี่ต้นซองต้นนั้นมันสิ
โดยโดยโดยบ่เปิดก็ได้
เข้ามากินแต่แบบใด มีแต่อันนั้นบ่ว่าซ้ำห่อเช้านะบ่
ไปเบิ่งซักผ้า
เอาสลับเอาก็ได้
ก้นเอาเนาะ
30ห่อลังหนึ่งก็
เอาให้ดังหนึ่งซับมือใส่
เลือกเอาหาอยากได้สีหยัง
มาก้นแล้วนะมันจะง่ายเอามาเบิ่งเอามาก้น
มึงดู
ใช้ตัวแกะ
แกะเอาโลดอยากได้ตัวใด แผบเพิบสบอกสบู่ คันห้าบ่จัดให้คือสิบ่ครบนะเบิ่งทรง
ผู้เจ้าของบ่ได้
สองโลดเอาสองโลดปลาแดก
ผู้เจ้าของมันก็บ่ได้มาเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหยังบ่
ก็จัดเอาของใช้หั้นแหละเครื่องใช้
บ่เพิ่นว่า
แผบบ่
เออ
แผบถุงหนึ่งเฮ้ย
แบบได้
แจ่วบ่คือว่า อีซี่
เบิ่งเอาโลด
ใส่มันนั่นอันนั้นติพอ
นี่ก็เอาแล้วลองเราจัดไป อืม มามามา ออกมา
วางเมียนให้อยู่อะไร สลอกสไลด์เด้ เอาหนึ่งเนาะ
โอ้ยก็เอาช่องสามเลย
บ่ยันเธออยากได้หลายอย่างเด้อยากได้หลาย
โอเคโอเค โอเค เอาไปบัด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะที่อุดหนุนร้าน สีเขียวแล้วก็ซื้อเงาะซอย นี่ดูให้เพิ่นเลือกนะฮะก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง กับของเหลือยังไงอยู่ไปเอาอีก
ยังบ่พอบ่
โอ้
บ่
งบตั้งกัน
ก็ลองไล่เบิ่งไล่เรื่อย
2-3 พันเนาะ
มาแกะนี่ไม่มีนี่
สิเอา
สิเอาตัวใดเอารถนะบ่
สิเอาเป็นรถเป็นรถบ่เอามากูรถบ่ อยู่ฟูบ่มีบ่
ตัวมีสีเหลืองสี
เดี๋ยวนะ มันมีจากรถเลยนี่
พี่มาถอกลงพี่สิน
สองรถเท่านั้นบ่มีสองรถเนาะ
อืม
มี อยู่ทางผู้เดียว กระยาบ่ ยังอะไรได้บ่
น้ำใสนะ
โอเค มันมีสีเขียวเลยเออข้างบนโน่เนาะ
ของเขาน่ะซื้อบ่แห้งว่าสิไปเอาของเขาจังได
เชื่อสิบ่ฮะ
เอาออกซาวโรงเรียนเมียนเรียนหนึ่ง มันมี30ห่อ นี่แหละเอื้อยเพิ่นเอาของสดนำเนาะ เอื้อยคิดราคา จับสีเหลืองน่ะใส่เฮ้ย ของหวานผสมกัน
เราจะผสมกันเนาะ มันราคาสำคัญบ่
สีเออราคาเดียวกันหมด เอาใส่อีกสีเหลืองมันฮอด10 5
2 4 6 8 10 ยัง
โดย หนูอยู่ไสลูก
หนูบ่มีหนูบ่มี
เอาตัวนี้อีก10ห่อแล้วก็พอ
อันนี้บ่ตัวนี้
อันเดียวกันเนาะ โดย ถูก เออเอาหน่อยแม่เออเอาแล้ว เอาสองโลด
มันคือคนละแนว
หนูอยู่ไสลูกเออมันคนละแบบเฮ้ยคนละสีเด้
ตัวได้
อันนี้สิ แล้วแต่ผู้มากันนั่นกินมาสองโดย
เฮาบ่เคยกิน
พอเอ้ยมาเอาเด้อฮอดชิปแล้วบ่ น้ำตาลน้ำเตินปลาป๋อปลาปอง มาลูกชายก่อนก็
ปลาปอนนี่แหละ ปลาปอนนี่
พอน้ำตาลก็ได้ฮะ
ปลาปอนนี่
เนยน้ำตาลก็ได้ใส่อยู่แล้วเนาะ
ปอนหาจีจันนะ
ขนมนมเนยเด้ เด็กๆ
มีอยู่สามรถนี่ บ่เห็นเอาโอเค
โดย
ดันดู ใส่ละ ไปเลย
ห้ามบ่ไปดอก
ข้าวเจ้างามอยู่บ่
ไปนั่น
ในคู่บ่ให้ข่าวได้ขี้มูกพึ่งแวบเพิ่งแวบ
ก็ได้นะจะ
ข้าวหยัง ข้าวกลางบ่
โดย นี่เด้นี่ ขายดีแท้ได้นี่ยำๆสร้างน้อยนี่
บอกมีบ่ทัน
อืม
ก็ให้มันยุ
คอยวัดนั่นแบบ
เออกาวทงหนึ่ง
ไม่ใช่ถุงมันนี่
เสียเบิดเลยนะก็เอาเลยแหละ เตียงยังอยากขายเบิด
อยากไป
นี่เนี่ยไปโลดไปโลดจิน
นี่บ่ต้น
เออ
ห่วยเขาทงหนึ่งเนาะ
เออแบบนั้น โอก ยังหาอีกสบู่
บ่จักอีกเนาะ
ไป ขนมบ่
ใส่หมวกก่อนเนาะ
กระเทียมเอาบ่ นี่ อาหารสดนะคุณพี่ จะคุณพี่สุหล่อคุณพี่คนสวยบ่ฮู้คือกันนะ เพิ่นสิอาหารสดอีก
ขอบคุณผู้ใหญ่
เพราะว่าทางลุงเพิ่นเด้ ลุงว่าให้จัดของให้เด้ เพิ่นนั่นทักมาทางลุง บ่ฮู้ว่า
อันนี้อะไร
หมู
มีรถเก่า
ปลาทูมีบ่ในเฮือนจังอะบ่เอา
เขาบอกว่า
เออ ก็เอาลูกศิษย์ผู้เข้ามาคณะ
แม่จะให้อาหารดี
ไปใส่ตู้เย็นไว้
ยัง
น้อง
ซองเลยเนาะ
ครบเลยจ้ะ
กระเทียมอย่าลืมกระเทียม <laughs>
เท่าไหร่นะ
เด็กๆเอางอกล้วยลงไปเลย อันนี้ก็สิเป็นของผู้โชคดีเนาะ เงาะเมื่อคืน
มีเป็นพวก ประมาณ10 30
ปีกบ่เอาปีกบ่เอาปีกก็เอาอีกเลย อาหารสดเอาหลายๆแล้ว กันแห่งอยากขายนี่ข้าวก็ซื้อมาใหม่ ถิ่มไปโลด <laughs> ลูกศิษย์ลูกเสิร์ชนะลูกศิษย์ใหญ่ก็แซ่บได้ไหมอีมี่ บ่มักเนาะซุเธอบ่มัก ไปย่างกินน่ะแซ่บได้ลูกศิษย์ใหญ่นะ โปรโมทขายของอีกแล้ว สิเบิ่งอันเธอเสียเมื่อแนวใดนี่นะ <laughs>
2 โล
น่องอีกอันนี้กะ ป้า น่าสิครบ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ขอเอาน่องออกกับลูกชิ้นออกมาสองถุง นี่เด้ถุงยาง อาหารสดได้หลายเติบเด้อ สองถุงพู้น
หัก โอ้ เพิ่นบ่ได้นี่นะ มันแข็งบ่
ว้ายมันแข็ง มันสิหักได้บ่ มันบ่ได้สิหักแบบนั้นเด้ค่ะ
ตอนนั้นน่ะยังว่ามันอ่อน เออ ตัวนี้เจ้าก็ใส่ถุงนี่ ถุงลุ่ม เอากระสอบเนาะ ใส่กระสอบมาเนาะ
อืม พ่อคนว่าเอาอะไรบ่
อ้าว เงาะอีกเนาะ
เงาะอีก 10 กิโล
เงาะ 10 กว่าโล อันนี้ก็ 2-3 พัน ของก็ได้ มาเก็บเข้าถุงเองนี่ <laughs>
มันได้บ่จักเนาะ
เออ อีเอื้อยยังไข่แล้วได้นี่เอื้อย
ไข่
เออ มึงไล่เลยแต่ว่า เออ ไล่เลยก็เอามาให้เลา เอาน่ะ เอาโตใดมันบ่แตกลงก่อนใหญ่ พวกมาม่าพวกอันนี้นะ แป้งนัวให้ไปลงก่อน มันเต็งแตกเด้อ บัดสิได้กินของแซ่บหลายแหละ
เอาหยังลงก่อน
มาม่ามามื้อนี่ คือว่าใส่กระสอบเลยบ่วะ
เอา
คือว่าใส่ถุงยาง
ใส่ถุงยางนี่บ่เบิดนี่
เนาะ หึ ถือสายยางมาอยู่
บ่นั่นแหละ โทรให้บักหำมาเอา
ให้เด็กน้อยมาลัดเอานำ จังได๋ก็เอาเมือบ่เบิดดอก ของบักเงาะก็ตั้ง 10 กว่าโลเนาะ แม่นมันสิน้อย หากไคแต่ทางเนาะ
แม่น ไคแต่มันแห้งนี่แหละ
สอง
คือช่วงนั้นนั่น แต่ไปแต่โลก็ยังบ่รอดเลย ช่วงฝนตกบ่หันเนาะ ทางบรรณาการแห่งเต็กได๋
เอาป้อนลงขนมน่ะ
ทางบรรณาการ
ขนมไอ้เสือไอ้เสือ
อันตราย
ของใช้แล้วก็น้ำจิ้มกินกับอันลูกชิ้นเนาะ แต่เพิ่นเหมาน่องไก่ 3-4 โล จักน่องไก่
ยามเวียกเด้เฮาก็
ป้อนลง ให้ลูกค้าจัดเอาเองโลด มักแบบใด อย่าจัดให้มันเต็มถุงเด้อ
เอ้า
กระสอบบักใหญ่ได๋
กระสอบบักใหญ่ก็สิเต็มบ่ มันสิเต็มกว่าแล้ว
ป้อนลงแถวข้างมันน่ะ พวกอัน นี่พวกของน้อยนี่ ปลาแดกมันบ่แตกง่ายดอก โอ้ ถุงเงาะกะหนักส่ำใดเจ้า เออ เข้มอยากขึ้น อาหารสดกะสองถุงเนาะ บาดนี้เครื่องใช้อีก กระสอบหนึ่ง สี่ถุงคักๆเลยเนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณอันผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้บ่มี เฮงปังๆ ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ ก็ขอขอบคุณ บุญขอบคุณบ้านสีเขียว ให้อันค้าได้ขายหมานเด้
อ สาธุ
ร่ำรวย ร่ำรวย
กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันเหลือเนาะ ใส่ถุงยางอีก ยังไข่อีกเด้พี่น้อง ป๊าด ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เพิ่นโทรกันมาเอาอยู่ เมือบ่ไหวติ ขี่รถจักรมา คันใส่ซาเล้งยังว่าเนาะ แม่น คันมีซาเล้งยังว่า
ซาเล้งบ่มี
ผู้ ไข่อีก <laughs> เยื่อยหมดไข่ <laughs> ต้มแพ็คอีก